เลยเนี่ย มีคนบอกคิดถึงใครอ่ะ ใครบอกคิดถึงเรา
ติดกลางบ่ได้ติดกลางบ่ได้มันหลุ
พี่หน่องเหรอ ไหนทำไมเราไม่เห็นพี่หน่องเลย
เออใช่
นั่นแหละพี่หน้อง
พี่หน่องอยู่ไหน เราไม่เห็นพี่หน่องเลย
เอาเอาโชว์โชว์
พี่หน่องสวัสดีค่ะ <laughs>
เฮ้ยเสียงดัง ไปจะไปส่งไป
ฟังสวัสดีพ่อตาแม่ยาย <laughs> แก้มแดงแล้วหนึ่ง แก้มไม่แดง แก้มไม่ได้แดง เขินใช่ไหม เขินแล้วหนึ่ง <laughs> อ๋อ ขับรถกี่ชั่วโมง จากกรุงเทพมาใช่ไหมคะ เจ็ด เจ็ดชั่วโมงค่ะ จะมาหาหนูใช่ไหมคะ <laughs>
อะไรวะ
เจ็ดชั่วโมงก็แค่ปากซอย มาเลยค่ะ ปากซอยก็มา <laughs>